ค่ะยังอยู่นัดแรงคือเก่าค่ะ คนกำลังทยอยออกมาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นนัดแรง เป็นตลาดแรงบ้านหินกองคือเก่าค่ะพี่น้องอันนี้ซอยสอง เป็นซอยที่สองมันจะมีหลายซอยด้วยค่ะนี่ก็เป็นซอย กับเขาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ทุกมื้อวันอาทิตย์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอทายในเด้อจ้า ขนมเค้กค่ะ เค้กน่ากินค่ะพี่น้องค่ะนี่ก็ปอเปี๊ยะ ตลาดสองฝั่งคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ยังอยู่นัดแรงคือเก่า คนกำลังทยอยออกมา ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่าย 3 โมงกว่าค่ะพี่น้องกำลังสิเข้า4 โมง ลูกชิ้นเป็น หลายรสค่ะพี่น้องหมูล้วนก็มี ของทะเล น้ำแก้วเท่าไหร่จ้า
40พี่
แก้วหนึ่งค่ะ จักบาทก่อนค่ะ
40 บาท
ลำไยค่ะพี่น้องลำไยสดๆเลยน้ำลำไย คนกำลังเริ่มทยอยมากค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็แดดอยู่คนบ้านมาหลาย เดี๋ยวซื้อน้ำเติมพลังก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ หยิบหลอดข้างหน้าจ้ะ
พี่น้องอันนี้นะเป็นตะกินแต่ เป็นตะแสบแต่เจ้านี่
แซ่บครับแม่
ยังว่าคือเป็นตะแสบแต่
ครับกระเทียมกับ
ขอทายในเด้อจ้า
กระเทียมเจียวใหม่นะครับแม่ เจียวก็ต้มใหม่สดๆเลย
สีสันน่ากินค่ะพี่น้องเป็นตาแสบอยู่ รสเกี๊ยว
เราทำใหม่ทุกวันครับ
ขอถ่ายลง YouTube ในเด้อจ้า อย่างเดียว
ขออนุญาตนะครับ ขอความเมตตา แม่จ๋าขอความเมตตา
แต่เป็นคนช่าง
เป็นผู้รับใช้จน หูได้ยิน คำมา แต่ยังยิ้มได้ หัวใจเหมือนยาบาน จึงอยู่ใน สถาน แต่ก็ผ่าน ได้ทุกเวลา หัวใจ รวมทางกิน ไปเธอตัวน้องเข้ามา บ่ได้
ปลาเผาค่ะ แล้วตัวใหญ่ๆ
ลูกร้องหาป๊าป๊า เห็นหน้าป๊าป๊าได้ยังลูก
ขอตัวก่อนนะจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ